ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับมีข่าวดีเป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเขาเปิดรับสมัครสอบเข้าศึกษาต่อจำนวน 95 อัตราประจำปี 2564 นะครับ โดยหลังจากจบหลักสูตรแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะได้รับการบรรจุเข้าเป็นพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ เราลองมาดูรายละเอียดกันนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาประกาศรับสมัครเข้าศึกษาต่อในหลักสูตร 1 ปีและ 3 ปีฮอตไลน์นะครับ รับสมัครนักเรียนที่จบการศึกษาระดับม .3 ปวช จำนวน 95 คน โดยเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะบรรจุแต่งตั้งเป็นพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเขาเปิดรับใน 2 หลักสูตรด้วยกันนะครับ หลักสูตรที่1เนี่ยเป็นหลักสูตร 3 ปีฮอตไลน์นะครับ รับคุณวุฒิผู้ที่จบมัธยมศึกษาตอนต้นหรือม 3 จำนวน 55 คนนะครับ หลักสูตรที่ 2 เป็นหลักสูตรพิเศษ 1 ปีฮอตไลน์รับผู้ที่จบการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จำนวน 40 คนนะครับ โดยเขารับสมัครทางออนไลน์ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 22 มีนาคม 2564 ที่เว็บไซต์ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับเว็บไซต์ peaevs.thaijobjob.com นะครับ คุณสมบัติในเบื้องต้นเนี่ยนะครับผู้ที่จะสมัครสอบเนี่ยจะต้องเป็นเพศชาย มีสัญชาติไทยนะครับ เป็นผู้ที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 47 ถึง 31 มีนาคม 2549 เท่านั้นนะครับ เป็นผู้สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นหรือม 3 ในปีการศึกษา 2562 และ 2563 นะครับ มีสภาพร่างกายแข็งแรง มีบุคลิกเหมาะสมต่อการปฏิบัติงาน ไม่กลัวความสูงนะครับ สามารถปีนเสาทำงานบนที่สูง 8-12 เมตรได้นะครับ ต้องผ่านการตรวจร่างกายโดยหน่วยงานของแพทย์ที่โรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำหนดนะครับ สายตาไม่สั้นไม่เอียง ไม่บอดสี ผ่านการตรวจระดับการได้ยินในระยะที่เหมาะสม สูงไม่ต่ำกว่า 160 เซนติเมตร สภาพร่างกายปกตินะครับ ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งพิการ ไม่มีสักลวดลายหรือสักยันต์ปรากฏให้เห็นนะครับ ไม่เป็นโรคติดต่อหรือโรคที่สังคมรังเกียจ หรือติดยาเสพติดให้โทษนะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติในเบื้องต้นคร่าวๆนะครับสำหรับการสอบเนี่ยนะครับเขาก็จะสอบข้อเขียน โดยมีหัวข้อวิชาที่สอบเนี่ยประกอบไปด้วยวิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีบุตรหลานแล้วมีความสนใจนะครับจะสมัครเข้าเรียนในโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในปีการศึกษา 2564 เนี่ยนะครับ ก็สามารถสมัครได้ทางออนไลน์นะครับ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 22 มีนาคม 2564 ที่เว็บไซต์นี้นะครับ peaevs.thaijobjob.com นะครับ โดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เว็บไซต์โรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดี